พี่เจนหายโกรธฉันแล้วเหรอ
กำลังพยายามจะลืมอย่าย้ำอย่ายั่วโมโห
ขอโทษครับอยากจะแย่อะไรไม่ทราบ
แล้วเท่าแก่มีอะไรให้กินบ้างครับ
แล้วอยากจะกินอะไรบ้างล่ะครับ
โอ้โหแล้วเท่าแก่มีอะไรให้กินบ้างล่ะครับ
แล้วอะไรบ้างล่ะครับที่อยากจะกินนะครับ
แล้วเท่าแก่มีอะไรให้กินบ้าง
หยุด กาแฟเย็น2จบ
จบก็แค่นั้นหนูเอ้ย ถามหน่อยหรือสองคนมาถ่ายอะไรกันวะเนี่ยฮะ
ฉันมาทำข่าวเกี่ยวกับน้ำเสียเท่าแก่พอดีมีชาวบ้านเขาร้องเรียนไป
อ๋อ
เท่าแก่ถามหน่อยเท่าแก่รู้จักลุงตุ๋ยไหมฉันวนรถหาอยู่หลายรอบแล้วแต่หาไม่เจอ
ตุ๋ย ตุ๋ยมีต้องหลายตุ๋ยมีตุ๋ยฟันเหรอมีตุ๋ยขอทานมีตุ๋ย
ตุ๋ยที่เมียชื่อติ๋มอ่ะเท่าแก่
โอ้ยตุ๋ยผัวไอ้ติ๋มติ๋มเมียไอ้ตุ๋ยทำไมจะไม่รู้จักว่าจะบอกทางให้
อ๋อก่อนจะตุ๋ยผัวติ๋มหรือติ๋มเมียตุ๋ยเนี่ยเท่าแก่ไปเอากาแฟให้กินก่อนได้ไหมผมเนี่ยคอแห้งแล้วเนี่ยเท่าแก่ ตุ๋ยก็ติ๋มติ๋มก็ตุ๋ย
ได้
ปากดีนะ แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ
ก็สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนเนี้ยน้ำมันเริ่มจะเป็นสีเขียวแล้ว แล้วมันก็ยังมีกลิ่นฉุนอีกต่างหาก ปลาเนี่ยลอยแพตายกันเป็นเบือเลยเห็นไหม
แล้วก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งไปยังหน่วยงานอื่นหรือเปล่าคะ
โห บอกไปทางอบต. อบต.ก็แจ้งไปทางจังหวัด แต่มันก็ยังไม่เห็นมีใครมาดูเลย ลุงเนี่ยถึงต้องร้องเรียนไปทางสถานีของหนูนี่แหละ
insert เลย insert นี่ ให้เห็นปลาตายด้วยนะ
ลุงเขาทำอะไรกันอะ
อ๋อ เขามาถ่ายรายการโทรทัศน์
รายการโทรทัศน์
อ่ะ พร้อมมา ที่ได้พูดคุยกับคุณลุงท่านนี้นะคะดิฉันเนี่ยก็ได้สัมผัสได้ถึงกลิ่นฉุนที่ออกมาจากหนองน้ำแห่งนี้แล้วตอนนี้เนี่ยน้ำก็ยังกลายเป็นสีเขียวจริงๆแล้วด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุที่ว่า ทำไมหนองน้ำถึงเป็นเช่นนี้เนี่ยต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ค่ะ
ขาดโอ้โหน้องครับน้องมายืนแถวนี้ไม่ได้นะครับน้องจะยืนน้องไปยืนที่อื่น
ทำไมจะไม่ได้อะเวลาดูข่าวเนี่ยเวลานักข่าวเขาพูดนะเห็นมีชาวบ้านทำหน้าตาแปลกๆอยู่หลังกล้องไม่เห็นเขาจะว่าอะไรเลย
โอ้ไอหน้าตาแปลกๆยังพอทนฮะนี่น้องมานั่งทำเอ๊ะทำแบลนี่เขาข่าวโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวครับน้องน้ำเสีย
ช่างเถอะมาเดี๋ยวถ่ายต่อตรงนี้นะ
โอ้
พร้อมไหม
5 4 3 2
ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมหนองน้ำถึงเป็นเช่นนี้นะคะต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอ้ เก่าไปหมดเลย นี่คุณ ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนรถ เครื่องยนต์รถคุณเนี่ยเก่ามาก อายุของเครื่องยนต์เนี่ย